บอกเขาว่ากินกับเหล้าขาวนี่แซ่บบ่หวายนี่
แม่น
แซ่บเนาะกินเหล้าบ่เมาบ่
บ่เมา
แหงเมาไว้เนาะ
มีแต่นอน
มันหวานพี่น้องเอ้ยเขากินกับเหล้ากับหยังมี เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์ว่าป้าน้องดีหุ่นห้อยคักรีว่ะเป็นตะกอดอุ่นเวลาหนาว
อืม
อุ่นบ่
อืม
อุ่นบ่ได้ฮ้อน
อุ่นอุ่นบ่อุ่นกับบ่ฮู้
ฟังเสียงย่ำนี่พี่น้องกราบกราบ
ต้องมากอด ลองเบิ่ง
ต้องมาก่อนลองเบิ่งเนาะ
แม่น
กรอบ น้องดีเขาสิเอาใหญ่
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดีอีกเทื่อหนึง ทีมงานกำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินน้องๆก็กำลังเฮ็ดกิน สบายดีน้องซาน
สบายดี
อืมเฮ็ดอิหยังนี่นะ
บอกว่า
ปอกหวายปอโธ่ หวายธรรมชาติบ่เนาะ หรือว่าชุบน้องปลูกบ่นี่นะ
เงินยังเลย
บ่
ไผอามานี่นะน้องซาน
สวัสดีครับ
แม่สวัสดี
แม่สาวดีเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยนี่เด้
เก่งอีกเลย
รสชาติเป็นแนวใดนี่เนาะ หวานบ่เลยหยัง
บ่กิน
เบิ่งพี่น้องเอ้ยซิมเบิ่งก่อน
กินเบิ่ง
บ่รู้ว่ามันเป็นแนวใดรสชาติมัน หวายธรรมชาติ
หัวเนาะ ตำแล้วสิตำเครื่องปรุงติเนาะ
อ้ายเอาหมกนาวแน่
อืม
มึงเอาเจ้าบ่มีบ่
ออกที่ขมๆหน่อยหนึ่งพี่น้อง
มะนาว
ถ้าว่าคนมักก็แซ่บ
มะนาวไล่บ่เนาะ
อยู่อะไร
อยู่ได้เอออยู่ได้หม้อ
สวัสดีผมตำ
ชุบน้องเอิญยังหวายนี่นะ
ตะไมตะไม
ภาษาชุบน้องนะ ตะไม้
โดย
เออตะไม้นี่แม่วายถ้าตะมอยได้สันแขกบ่ตะมอย
อืม
อืมพี่น้องเอ้ย
ตะมินได้ซะ
ไอ้สารวายเมื่อได้
ตะมินมันยังอีกวันนี้
ไอ้อะไรกันเถอะ
ตะมอยตะไม้ตะมอยนะวายตะไม้นั่นแม่นแขกแม่นคน
อะไรเนี่ย อะไรกันเนี่ย
ตะไม้นะว่าวายนะ
เออตะไม้
ตะไม้นะวายเนาะ
ตะมินก็ลิง
เออบัดตะมอยนะแขกบ่
ตะไม้นี่แขก
หอยแม่จะใช่บ่บ่ไทย บ่ได้เด้ออยู่สองคนเด้อนี่เด้อ
จะจะว่านั่นสิบักไม้ข่อยได้
โอ้ยย่านว่า
คอยบ่มีแบ่ได้วะ
เจ้าหน้าที่เทียดได้ข่อย
ข่อยไม่แห้งบ่มีแบ่นี่
บ่แม่น
คอยแฮงบ่มีแบ่วะ
หยอกบ่ไทยมึงจะได้กินแบ่เพิ่นพี่น้องเอ้ย
คุณคุณเข้าไปได้มันเจ้า
เบิ่ง เอ้ย ใหญ่ๆแบบนี้แล้วคักพี่น้องเอ้ย ถูกใจ เอฟ ซี เพิ่นหลายๆคนสบายดีน้องดี
สบายดี
ปาโต เฮ็ดอีจังฮะ
ตำส้ม
ตำส้มตำส้มมะละหุง
มาลง ตำส้มมาลง ตำมาลง
อ๋อโทกินเบิดบ่นี่หาหกคนนี่
อามีอาหารลายมื้อนี้
มันยังคือ เนียนบักหน้าปุบปับปุบปับอยู่ เฮ็ดให้มันนุ่มบ่ แทนมีน้ำ เออ
อายุเฉลปงกู
ปกติมันบ่มีน้ำบ่บักนาว
บ่มีคันเฮาปตี
ต้องตีให้มันมีน้ำหลายๆต้องตีต้องคั่นก่อน
แม่น
มาเถอะพี่น้องเอ้ย คือว่าได้อีสังกันเฮาคั่นน่ะมันมีน้ำแล้วเนาะ <laughs> บ่ว่าแต่บักนาวเด้อพี่น้องแนวอื่นก็คือกันบ่น้องดี
แนวอื่นบ่ฮู้
บ่ฮู้เนาะอืมแม่นบ่
ฮู้แต่มักนาว เคยกินส้มตลอด
โพด
แม่นล่ะ
แม่นยังง่ำอยู่หั่นน่ะ
อันนี้อยากเห็นบ่หนึ่งสองสาม <laughs> ยันแมงวันเขา
เออ ซีนปิ้งพี่น้องเอ้ยหรือว่าปิ้งซีด แม่นยังตัว อ้ายแล้วว่าจะบ่ฮู้นะ ภาษาไทยนะย่างบ่
แหม่ คือว่าตะดัง
เออแล้วว่ายังย่างเนื้อบ่
แม่น
อืม
เคยว่าบ่คือว่าเคยปิ้งเอามันว่าคือกันเบิดนั่นแหละ
เออย่างเนื้อกับปิ้งเนื้อเนาะมันคือกันแต่ว่าความหมายคือกันแต่ว่าคำเว้าแต่ละท้องถิ่นซื่อ
แม่น แต่ข้อยบ่ฮู้คัน
จีก็คือกันนะจีจีน่ะบ่แม่นปิ้งจีนะจีถ้าเอาใส่ไฟ
จีภาษาสุข้อยว่าโบ
มง
โบโบ
โบะตัวเอาใส่ไฟถิ่มใส่ไฟเลยนะวะ
แม่นคันว่าใส่แบบใส่ไม้อันนั้นเขาว่าอั้ง
อืม อังอืมอังปิ้งเนาะ
ปิ้ง แม่น
อืม ต่างกันพี่น้องเอ้ย ไม่ยังหมักแตงก็มีบาดนี่
พ่อเก็บมาแต่ให้
เออปลูกหลายบ่
พอได้กิน
คือบ่ไปขายซั่น
บ่
บ่พอได้ขาย
กินเอง
โอ
เพ้ราะว่าแบ่งให้พี่น้องแหน่บ่แม่นว่าสิกินอันผู้เดียวแบบ
แสดงว่าช่วงนี้คัน
มัน
เอฟ ซี มาช่วงนั้นบักแตงบักฮุงเนาะหลายเนาะยามนี้เนาะ
แม่นแต่นี่ให้จุอายกิน
โอ้โอ้ยขอบมุกขอบใจได้หลายพี่น้องเอ้ย
อีแม่เพิ่นเก็บมาแต่ให้เพิ่นก็
คือว่าไว้เพิ่นก็มาบ่
แม่นแม่เอามาแต่ให้แล้วเพิ่นก็เผาให้เลย
ไว้ ปลาทุกคักก็ดีพี่น้องเอ้ย ปลาลาแปลว่าปลาเป่านี่บ่บ่ไทย
ทำไมมันหอมอย่างนี้
ปลาแหลกปลาล่า
เออปลาแดกเนาะบ้านเฮาเอิ้นเนาะ
ปลาแหลกถ้ามันใต้จะว่าปลาแหลก
เออปลาแดกนั่นแหละ
ปลาแหลกปลาหลา
ปลาแหลกหรือว่าปลาลาเนี่ยพี่น้องเอ้ย
ทางเบาไก่
อันนี้ใส่ร้ายเข้มร้ายบ่นี่นะ
เก็บลายได้นี่
ใส่ได้เดียวเนาะ
ใจหน่อยเดียว
อืม
บ่อยากใส่หลาย จังไหนมัน
จุ๊บน้องมาจะใช้ซื้อเอาเด้อเฮ็ดเอา
เฮ็ดไปซ่อน
ป้าย
อยู่
ป้ายช่างทาง
อยู่น้ำเซ
เออไปช็อตละอันนั้นมา
ป้ายช่างส่วนไรนี่
บ่ฮู้ปลาตัวน้อยๆส่ำนี้ส่ำนี้บ่
ปลาแก้วบ่
ปลาแก้ว
อืมพี่น้องเอ้ย
ตอนฝนตกหั้นเด้น้ำขึ้นนั่นืเขาไปซ่อนเพราะเขาได้
อ ม
อืม
หลายได้แต่ว่าข้อยบ่ได้ไปนำเขา
มาละหุงนี่กะ น้องมึกกะคักคักอยู่อยู่ไหนบ่พี่น้องเอ้ย
มันลูก
อืม
สิแล้วแล้วบ่น้องซัน
ยัง
ยังจะงานสองงานเนาะ
ป้าแซ่บอันนี้
เฮาปอกบ่เป็นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้องเพิ่นเก่งเรื่องปอกอยู่แล้ว
แซ่บได้มั้ยเนาะ
เพิ่นเคยกินตลอด
แซ่บบ่เนาะ โอ้
แม่นบ่เขาว่ากินกับเหล้าขาวนี่แซ่บบ่หวายนี่
แม่น
แซ่บเนาะ กินเหล้าบ่เมาบ่
บ่มา บ่เมา
แฮงเมาไว้เนาะ
มีแต่นอน
มันหวานพี่น้องเอ้ยเฮากินกับเหล้ากับหยัง
ยำเบอร์
ฮะเออ
นางอ่อน
อะระหุง
นางอ่อนนั่นแหละ
ซีมก่อนพี่น้องเอ้ย
ซิมหลายเทื่อจังสิเบิด
อืม คือใส่ในมันพร้อมเนาะ
น้องบ่เห็น
เพราะ
อายแหละบ่ได้เก็บ
สวยสวยแต่เช้าดีเนาะเช้าสวยอันมันจะบ่สวย
โอ้ยเจ้ากันเด้ เจ้านายสานให้ได้บ่ช่วยได้
อืม
ซักยาวคือเก่า
ปลา
อื ม
คือหน่อยใส่วางนี่
อุ้ยมัน
อันนี้บนคานี่บนก็จับคานี่เนาะ
เออ
แม่น
คันว่าอันนั้นกับมันซ้ำนี่นะ
บอตะกี้ใหญ่ได้เพิ่นจับหลายจับตลอดมันหน่อยลงมันบ่
อืม
ระบะ
แม่นบ่
ระบะเป็นไก่
แม่นบอกกันเขาจับตลอดมันหน่อยบ่
ใช้งานดุได้เป็นไหมนะ
เออแม่นเด้
ใช้งานดุมันมันกิ่วเด้อ จับอ่ะ
กิ้วเขาบอลเดียวพี่น้องเอ้ยโอ้ย
อืม
คันคนเนาะกันเขาจับแอวตลอดมันกิ้วคือกันแอวนะ
แม่นแม่น อืม
เออนั่นบ่นั่นบ่เขาตัวว่าชื่อนะ แม่นบ่ เออพี่น้องเอ้ย
ซื้อข้าวตัวนี้อันขายงัวขายอัน
อืม
อืม
แม่เฒ่าค่อยขายงัวแล้วเขาก็แบบ อีแม่อีพ่อเพิ่นขอยืมนำเขาเพิ่นก็ให้
อืม
โอ้แสดงว่าชุดก่อนแต่ว่าชุดหมายว่าหมอบน่ะเบิดแล้วเนาะ
หมดแล้ว แม่นซื้อแบบตอนฝนตกหัน
ซื้อใหม่แล้ว
แบ่งแม่นแบ่งน้าบ่าวแหน่แล้วก็อันนั้นแม่เฒ่าแหน่เพิ่นก็บ่มีอันนั้นข้าวกินคือกันตอนฝนตกหัน
อื ม แสดงว่าแบ่งหลายบอลแบ่งเนาะ
เลย แม่น
เข้าอันนั้นเด้อสาน้องแคทน่ะซื้อแล้วบ่
ซื้อแล้ว
อืม
ก็คือสิอยากคอนเบิดแล้วบัดปานนี้เนาะ
แม่น
เฮิงได้เด้เพราะว่าเฮาซื้อจากตะเฮิงน่ะ
เรียบร้อยแล้วบ่น้อง ชิมบ้างน้อง
ฮะ
ชิมแล้วจังไก
เอาไหม
ตะแบะฮะเลยตะแบะฮะเลย
ให้อายแหละสิ
แม่งก็แบะเลย
ชิมมึง
ตะไบเอิ้นตะไบ
หยาบเป็นหยาบพี่น้อง
ตะแบะบ่
ตะไบ
ตาใบน่ะไปซีม
แม่น
อืม
ตะไบสะเล
เออสะเลเบิง ตาใบสะเลเนี่ยไปว่าซีมเบิง
แม่น
เอา
บ่าวไทยสิชิมมึงบ่าวไทยกันนะ
ทางเฮาก็สิว่า กินเบิงพี่น้องเอ้ย
ตะแบะฮะเลย
คือสิแซ่บ
บ่ซีมก็ฮู้แล้วว่าแซ่บกันซีเมืองลงดีเฮ็ดพี่น้องเอ้ย คันว่าทางพุ่นก็แม่นไผ
อืม
คันทางไปเสียอันนั้นทางสีน้องน่ะก็
อืม
สาวเวียงเนาะ
แม่น
น้องเวียงพี่น้องเอ้ยอันนี้
อืม
แซ่บ อิหยังจางอิหยังเค็ม
คืออย่างหวานๆหน่อยหนึ่งบ่
หวานน้ำตาลค่อยใส่เบิดถุงหนึ่ง
พ่อบ่ อ๋อ
พอแล้วเนาะ
สิเป็นว่าหวานกับบาดนี้แหละ
เบาเทนมาคาเลาะขนาดเข้าใจ
เจ็บบอยนิดหนึ่งบ่ ยามาแล้ว
บ่ใส่ปลาแดกอีกหน่อยหนึ่ง
เฮ้ย
อืมเนาะ
เข้มแล้ว เอาพ่อกับพ่อใส่เอา
แล้ว ป้า โอเคแล้ว
อร่อยมาก
เฮ็ดยังอันนั้นแท้ บ่ต้มเฮ็ดยัง
อืม
ต้มน้ำเพียวกิดิ
เรียบร้อยแล้วพี่น้องไอ้น้องไปตำ
อืมน้ำเพียเพียน้องบ่
บ่เพียวงัวบ่แม่นเพียวข่อย
เพียน้องนั่นอยู่ป่า
อืม
โอ้น้องสะอันอยากเข้าพี่น้องก็ตันทางเพิ่น
เขาบ่ปากไม่เอ่ยเนาะ
เออนะน้องก็บ่บอกอ้ายในว่าอ้ายดีข้างน้องแน่
แม่นะ ไก่บัดสลัดอยู่หาเดิมเลยลัดไปดิ
ปลาตัววายพี่น้องเอ้ย
จะดงมาเลยอยาก เนาะ
อันนี้วายพี่น้องแก้มกับเหล้าขาวนี่โอ้คักพุ่นล่ะ
สิไปใช้น้องซัน
เอาสักอัน ปลาตัวขอชิมก่อนพี่น้องเอ้ย
เพิ่นเว้าบ่เก่งบ่ได้น้องน้องซันเนาะ
อืม
ฮะ น้องสิไปใช้
แซ่บเลยเนาะ
ไปเก็บผัก
น้องสิไปเก็บผัก บ่มีบ่ผักกระถินน่ะเนาะ เอาผักนางเลิศก็ได้ไปแบบนั้นน่ะ
ปลาวายนี่ตะวัน
สิไปเก็บอยู่ป่าพุ่นบ่
โดย
โอ้พี่น้องไปนำกันสองคนบ่ได้ไปป่าจนเขาสิว่านั่นบัดนี้
หม้อเขายังไม่กิน
ป้าตอนนั้นมาไทย คอยมาใหม่ๆ คอยบ่ฮู้ว่ากินนั่นอีกแล้วก็กินเหล้า
คักเนาะ คักนะครับว่าแต่
จนไปบ่ได้ เมาเป็นเมาพี่น้องเอ้ย
เขาบ้องกันซะเรา
เฮากินไว้แล้วก็กินเหล้านี่
โอ้
อืม
แต่ว่าเขาเขามักได้คันว่าเขายามเขากินเหล้า
อืม
มีแต่ของธรรมชาติพี่น้องเอ้ย น้องดีกับธรรมชาติเนาะ ของธรรมชาติด้วยกันน้องดีก็เกิดขึ้นเอง
ธรรมชาติเนาะ
บ่ได้แต่งเอา
เรียบร้อยแล้วที่นี่เนาะ
อืม
พาแต่สะอันไปเก็บผัก
อืม
พักยังเราไปขายเราเราเราไปเก็บนะ
ขาตะเกีย
ฮะ
พักยังส่วนหลาย
ผักน่ะผักหนักเด้ผักผักเลิศบ่
อืม
พักนั่งเลอะ
เก็บแต่ผักนั่งเลยพอแล้ว แบ่งเลยเนาะ
แบ่งเออทางพ่อทางแม่เด้เบิ่งเบิ่งซีมก่อนบักแตงยังบ่ได้ซีมให้เว้ย
บ่
บักแตงให้เด้อพี่น้องเอ้ยตัวนี้ก็
บ่หักเลยก็ได้เนาะ
อืม
เอาไปพุ่นจังจังหัก
เอาบ่บ่ไทย
ให้บ่าวไทยกิน
เอาขอเอาเปียงหนึงก็พอ
เอามา เทิดเลย
ต้องได้ซีมกูจางพี่น้องเอ้ย
บ่แซ่บบ่กิน
บ่หักได้เนาะ
ว่าก็ได้ติ
อืมไปเลย
มาฟังเสียงหยำ
อืม
กรอบคักเนาะมาบ่ได้เนาะ
อืม
ของธรรมชาติ
เขากินนำ
น้องดีก็กรอบบ่น้องดี
บ่
อืม
บ่กรอบ แต่ว่านุ่มแน่เนาะมาบ่ได้เนาะ
กรอบนอกนุ่มในนี่ฮะ
มี เอฟ ซี เป็นคอมเมนต์ว่าป้าน้องดีหุ่นห้อยคักรีว่ะ
อืม
เป็นตะกอดอุ่นเวลาหนาว อุ่นบ่
อืม
อุ่นบ่ได้ฮ้อน
อุ่นอุ่นบ่อุ่นก็บ่ฮู้
ฟังเสียงยำนี่พี่น้องกรอบกรอบ
ต้องมากอด ลองเบิ่ง
ต้องมากอดลองเบิ่งเนาะ
แม่น
กรอบแห้งเลยพี่น้อง
สิอัน
ขนาดนี้เป็น
กรอบ
ตำแจ่วนี่บ่
ธรรมศาสตร์บ่นะ
ตำแจ่วจำมานี่
กลับเลยอะไรไหนบ่บ่นี่ก็จะเฮ็ดหลายอย่างแล้วจะได้
กลับมันก็ได้ มันยากเห็ดไรบ่เห็ดไรอย่างเอาพอแล้ว
น้องเมื่อย
บ่เมื่อย
อืม
บ่มา
นึ่งข้าวแล้วแล้วก็ปิ้งอันนี้กินนี่
อ๋อ
นึ่งข้าว
แสดงว่าไปร่นเติมเนาะ
นึ่งข้าวกันนึ่งข้าวฮ้อนๆกินข้าวฮ้อนได้ไหม สดๆเนาะ
โอ้อยากให้ เอฟ ซี เพิ่นมาเด้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้เนาะ
แม่นแม่น
ป้ามื้อนี้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาพี่น้องเอ้ยพอหอมก็อยู่นี่
พอหอมก็อยู่นี่บ่บ่แม่นพอหอมผิดแล้วผิดคนแล้ว
บ่แม่นบ่
เออพูดพอหอมตั้งหาก
เออ พอหอมต่างหากเนาะ เอฟ ซี เนาะพอหอมเนาะ
แม่น แต่ไปว่าพอพอหอมตัวนี้เด้อผิด
ตัวแม่จ๋าละ ไปกินยังลุงโอ้อยากได้
น้องหอมมาจะแท้ อยากกินน้ำตาล
ปอดาแซงทุล
อ๋อ
ปอดาแซงทำไมกอบนั่นเอ็นละได้ปะเด้อ
กินข้าวกันเด้อ เวลากินข้าวกันเนี่ย น้องเอาบอกสอน จะดมโต๊ะเนี่ย
อันนี้ไพ่นี่ร้านจะบ่ ฮะ
อืมพอดีลูกพนไปรับอาบน้ำมาเฮาได้มั้ย
ลูกสมจิตแหละ
โอ้
กินจะดมโต๊ะแล้วแกเด้อ
เออ
จักซื้อได้นะเราลืมไป หวัดดีสวัสดีเนาะเออแม่นแหละโอ้สวัสดีพี่น้องป้องปลายแล้วก็ว่า
วันดีจะทำอยู่
ทายังบัดนี้น้องดี
หาสะอันมาไปเก็บผัก
ทาซาซานมา
แมน
เออเปิดไปเก็บผักพี่น้องเอ้ย แล้วไหนเนาะของกินฮะเนาะ
แมน
อ๋อเขากะเย็นๆบ่ เขาอ่อนๆหรือเย็นๆอืมเขาให้
ออน เขาให้เลย
อันนี้สีเอาบ่หรือว่าตำ
ตาม
ตำเอาเออสมพอมิดมันใหญ่พี่น้องเอ้ยมันสิหอมกว่าข้าวเฮาสีเลยพี่น้องข้าวเฮาตำ
อันเขาเขาให้
ตัวได้สัตว์เขาเขาเขากิโลเขาอันนั้น
อืม
บ่ได้หนึ่งบ่เขากระสอบเขาหยังอะนะ
นึ่งคือกัน
อืม แสดงว่ามีเขาสองอย่างหมดนี่ อ่าทุ ติบใหญ่อัดอัด
สั่งพริกกินให้เบิด
คือสิบ่เบิดดอก
เบิด
เอออันนี้เขากิโลอันนี้เนาะ
บ่น้อง เนี่ยเขาให้เบิด
อืม กะ
เขาปนนำกันเลยเด้
เขาปนเนาะเขาตัวนี้เนาะ
แม่น
โอ้พี่น้อง
มาใช่น้องซาน
เก็บผัก
มาแต่งพี่น้อง
อืมพักไอ้ช่างอันนี้นะชุดน้องเอิญนะ
เรียบร้อยพี่น้อง
บัตรสลอด
บัตสลอด
อืม
เออบัตสลอด
ไปผักเนี่ย
หรือว่าพักนั่งเลือดบ่เอิญนะมาไม่ใช่
โอ้
อันเดียวกันเนาะ
ผัก ผักกับพี่น้องผักนางเลิศ
แสดงว่าพักนี่เพิ่นบัตเนาะ
บัดบัด
บัตสลอดบัตสลอดแต่ว่าพักนั่งเลือดพี่น้องเอ้ย เออเอามากินกับ ข้าวขาวพ่อหอม
โอ้ มันแม่นพอหอมคนนี้แล้วผิดคนแล้วโอ้ น้องสาวดีเพิ่นกำลังล้างผัก
เพิ่นเล่านะว่าว่า ว่าให้กินข้าวให้เบิดแต่ซองติบอยู่หลุมจะเห็นบ่
บ่
บ่เบิดแล้วบ่ให้เมื่อเด้
นั่นนั่นอีก
อ๋อ
อืม
ผู้ดีแท้เบิดจีสั่งทางเฮือนเอาเอาผ้าบอนอยู่บอนนอนมาให้เครื่องนุ่งห่มเพื่อกินข้าวนี่เบิดจะเบิ่งติบบักไง
เขาบักเลยบักลายๆพี่น้องเว้ยพร้อมกัน
น้องมึกแบบเซ็กซี่น้อยหนึงมื้อนี้น้องมึกว่า
เพื่อ เอฟ ซี
เออ
แต่งโตวเพื่อเอฟ
สมพ่อ
ซี
พี่เต้ว่าจะเอาเข้าใกล้กล้องแล้วหัวใจสิวายวะ
มาแล้วมาแล้วพี่น้องสบายดีเด้อ สบายดี เอฟ ซี ผ่านเนาะ สบายดีเด้อ มาแล้วพี่น้อง
ถือว่าแล้วแล้วเนาะนี่เนาะน้องนี่
มากินข้าวกันพี่น้อง
แล้ว
อ่าโธ่มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเที่ยงในตอนนี้ได้ มีช่างในสามเมนูเนาะ
เอาน้ำล้างมือกินข้าวกิน
ปิ้งเนื้องัวแล้วก็ตำบักหุ่ง
มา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 พี่น้อง
กินข้าวเด้อ
กับหวายที่ว่าสุดยอด มามาพี่น้องมากินน้ำกัน
มีน้องสาวดีน้องสาวหมึก น้องสาวสะอันพี่น้อง
โอ้ทีมงานเรา
ให้ลองตุ้งให้แตงแตงแตงยังแตงกวาวะ
อิ่มเลย
บักแตงเออบักแตง บักแตงกิ้ง
มีแต่แนวเป็นตาแสบแท้ครับแม่นแม่นไอ้
แตง แตงกัวอะไรแม่นเขาขายในตลาดนะ
มาเด้อมาเด้อกินก่อนไปกินก่อน
บักแตงน้อยหน่อย
คือในเคยอ่านเอ๊ะของเรา สามสาว
นะ เห็ดคำใหญ่ๆในบวาตี้สิวานั่นวันนี้
เลยก่อน
มาเด้อ
พอแล้วพอแล้วไม่เหม็นอิ่มนะ
แซ่บแซ่บ
เคยเป็นคนอ้วนมากินลาย
เออเอฟซีมากินน้ำแน่น้องสองสามสาว
กินไรบ่
ไปกินข้าวนำกันเด้อ เอฟ ซี ทุกคน
มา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 
ไปกินข้าวเที่ยง
อ่าโธ่
ผมพี่น้อง
อ่ะบ่ว่ากันที่คำใหญ่เนี่ยนี่น้องนี่
มาเด้ อ มาบ่าวไทยกำลังจะลงมือพี่น้อง
กินให้สะใจ
อ่าโธ่พี่น้องเอ้ยตำบักหุ่งคือเก่า
นำมาเอา
มามาพี่น้องมา
อืม
พอเด้อ อืม
หวาย
ครับ อืม
งามคุณผู้ป้องเลยเนาะ
มาให้อีกบ่
แซ่บอยู่
อืม
ไอ้มัน
จีไว้เนาะ
น้องซานคือเงียบแท้ หิวข้าวแห้งบ่
อาหารเที่ยงเฮามื้อนี้
ผักเนาะ
แม่นแต่ว่าซีมือน้อง
อืม
ปะโถ
ฮะ
บ่แม่นพ่อแม่พ่อแม่ติดยานะ
พอไหม
เกี้ยงก็เติดพี่น้องเอ้ย
พ่อติดยาบ่แม่นเขาบ่เคยไปถ่ายเนาะ
โอ้
ได้ครับเนาะ
อิ่มหมดแล้วบ่
อิ่มแล้วแต่ยังกินอยู่
ฮะอิ่มแล้วก็ยังกิน <laughs> อิ่มแล้วแต่ยังกินอยู่แบบได้แบบได้บ่จันแทนหมายความว่าได้ได
พี่เบา ไรเบาผู้ไทย หนูมาดูตลอดค่ะเห็นขอบคุณครับ
อิ่มแล้วแต่ยังกินอยู่
อิ่มแล้วแต่ยังกินอยู่จะได้บดบดหกซี
พี่หมึกกินอะไร
ห้องสียัง บ่ทับแขนเนาะ
อร่อยมาก
แม่นหกซีน้ำแค่น
เออโทษพี่น้อง
ว่าเจ้ากินเป็นตาแซ่บแท้พี่น้องอมอย
ทีมกระเทิน
เป็นตาอร่อย
ถือว่า ตำเท่าไดก็เบิดเท่านั้นคันตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ยอาหารอีสานบ้านเฮา ส่งแตกได้น้องหมึกนางแน่นั่นเด้ <laughs>
เดี๋ยว
นะกินข้าวแล้วก็สิได้พักผ่อนพี่น้องเอ้ยแล้วก็สิหาเฮ็ด เวียกอันใหม่หรือว่ากิจกรรมตัวใหม่อิ่มอยู่ที่ว่าไทยเจ้า
อิ่มไปเลยดิ
อิ่มหมดแล้วเนาะ
อิ่มแล้วขอกันนะ
อิ่มแล้ว
อ้าว
อืมเจ้าอิ่มแล้วบ่
อิ่มพี่น้องเอ้ย จังพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย
ข้าวอิ่มแล้วแต่
แนวอื่นยังบ่อิ่มบ่
แต่อิ่ม แนวอื่นยังบ่อิ่ม
อืม
ยังบ่อิ่มเอิ้นเนาะ พี่น้องเอ้ยเพิ่นน้องเพิ่นว่าอิ่มไปแล้วพี่น้อง
ไว้
เออเดี๋ยว
เบิด
ไว้กับไว้ใหญ่
เบิดไปเลย
อิ่มทุกอย่างเนาะ
โอ้ตัวน้องๆก็อิ่มหมดแล้วพี่น้องเอ้ย
เจ้าดีอิ่มทุกอย่าง
ก็ น้องๆให้น้องๆเพิ่นยกอ่าผ้าขาวไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ คลิปนี้ก็สิได้ขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
เบิดเกลี้ยง
ขอบอกขอบใจ อ่า เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมแต่ต้นจนจบเนาะพี่น้อง
อยู่ดีไม่แห้งเนาะมาได้เนาะ
อยู่ดีมีแฮงทุกๆคนเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เองรวยๆ
บ๊ายบายพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ตลอดทั้งปีทั้งศาสตร์มีอยู่มีกินมีใส่
น้องดีบ๊ายบายนะน้องดี
บ๊ายบาย